เดี๋ยวคุณลูกค้ารอชมตอนบิวเสร็จกันได้เลย นี่ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ทางเต็นท์ยีนออโต้คาร์อีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมารับรถบ้านแท้เข้าเต็นท์กันอีกหนึ่งคันนะครับรับจากมือลูกค้ากันโดยตรงกันเลย นี่ครับ ลุยป่าลุยสวนกันแบบนี้เลยนะครับ
ฮัลโหลครับ
ถึงบ้านลูกค้ากันแล้วนะครับนี่ เราติดตามชมกันครับว่ารถจะสวยกันแค่ไหนนี่นะครับ
เดี๋ยวผมมาดูแลให้ครับ
ตัวนี้เป็น Ford Ranger นะครับ Highlander
เดี๋ยวขอยืมกุญแจนิดนึงพี่เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องหน่อย แต่น่าอยู่มากเลยพี่
รถบ้านแท้ๆนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เดี๋ยวก็แค่เอาไปบิ้วทำความสะอาดนี่ก็ใหม่กิฟแล้วนะครับคันแบบนี้นะครับ รถบ้านแท้ๆแน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว หัวนงหัวน็อตนะครับ เดิมๆดูครับ ตรงสติ๊กเกอร์เครื่องก็ยังอยู่นะครับอืม
แล้วผมไปซื้อไว้ตรงนู้นอีกสิบกว่าไร่
นี่ก็คือเสียงเครื่องของรถเดิมๆกันเลยเดียวนะครับ เสียงเครื่องแบบนี้กันเลย เงียบๆกริบๆนะครับไม่มีอะไรเยิ้มๆ นี่แค่ทำความสะอาดบิวนี่ก็ใหม่กริบแน่นอนครับ เจ้าของเก่าอาจจะยังไม่ค่อยได้ล้างนะครับอาจจะไม่มีเวลา แต่เดี๋ยวเราเอาไปแล้วก็เก็บ รายละเอียดใส่ใจให้คุณลูกค้าแน่นอนไม่ต้องห่วง เดี๋ยวคุณลูกค้ารอชมตอนบิวเสร็จกันได้เลย นี่ จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับเป็นไงครับตอนนี้เราก็ทำการบิวทำความสะอาดคลีนทั้งนอกทั้งในเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็เป็นรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับรถบ้านแท้ๆของยีนออโต้คาร์เลยนะครับ อ่า เป็นไงกันครับ สวยๆแจ่มๆกันแบบนี้เลยนะครับรถบ้านแท้ นี่ กับเจ้าคันนี้นะครับ Ford Ranger นี่นะครับท่านใดที่กำลังตามหาหรือสนใจอยู่นะครับตามหา Ford ไว้ขับนะครับเครื่องแบบดุดันแข็งแกร่ง แบบนี้นะครับทางเต็นท์เราก็มีเข้ามาแล้วนะครับแถมเป็นรถบ้านแท้ๆด้วยนะครับ ไม่มีภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แน่นอนรถบ้านแท้ๆ ตอนนี้นะครับเราก็เหลือเพียงแค่ เบาะที่รอแห้งนะครับ เดี๋ยวพาชมภายในกันคลิปขนาดไหนภายในก็คลิปกันแบบนี้เลยนะครับอ๋อเป็นไงครับสวยๆแจ่มๆเลยนะครับรถบ้านแท้ๆนะฮะ สวยๆกันแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังราคากันนะครับ ไป ครับ สภาพจากวันนั้นนะครับ ถึงวันนี้ สวยๆแจ่มๆกันแบบนี้เลยนะครับรถเดิมๆนะครับแน่นอนนะครับเครื่องไม่เยิ้ม นี่เป็นไงครับ และเจ้าคันนี้นะครับ เปิดราคาอยู่แค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ กับรถบ้านแบบนี้นะครับ สภาพสวยๆกริบๆเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ก็ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ยีนออโต้คาร์นะครับ รถบ้านแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
รถสวย รถงาม คุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์ สวยเข้ม ดุดัน ไม่เกรงใจใคร